ขณะที่กองพันเสนารักษ์ที่ ยี่สิบสอง กองบัญชาการช่วยรบที่ สอง เตรียมโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง ภายในกองร้อยบังคับการกองพันเสนารักษ์ที่ ยี่สิบสอง กองบัญชาการช่วยรบที่ สอง ค่ายสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เพื่อรองรับกำลังพลป่วยโควิด สิบเก้า ภายหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า พบผู้ป่วยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งกองทัพภาคที่สองได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามขนาด หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง รองรับผู้ป่วยจากโรงพยาบาลค่ายสุรนารี ทั้งนี้เพื่อลดความแออัดให้กับโรงพยาบาล ให้สามารถบริการประชาชนได้อย่างเต็มศักยภาพ
นะครับปัจจุบันก็มีความพร้อมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามีความสามารถรับตั้งแต่ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง นะครับตอนนี้เรา stand by ไว้ที่ประมาณ หกสิบ เตียง นะครับแต่เราสามารถขยายได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับเมื่อมีคนจำนวนคนไข้เพิ่มมากขึ้น ในส่วนของความกังวลเรื่องโควิดนะครับในส่วนของกองทัพก็ แจ้งพี่น้องประชาชนได้ว่าทางกองทัพก็จะพยายามแบ่งเบาภาระของพลเรือนนะครับไม่ให้ไปเป็นภาระกับพลเรือนเพื่อให้พลเรือนเนี่ยสามารถมีที่รักษาพยาบาลได้อย่างพอเพียง โดยไม่ต้องมากันที่เหลือให้ทหารทหารจะพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุด